เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
คลิปนี้อัปเดต วันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เคาะแล้ววันนี้ 11 สิงหาคม 2565 นายสันติเผยเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคม 2565 พร้อมเปิดอุทธรณ์ถึงสิ้นปีก่อนเริ่มใช้บัตรภายในมกราคม 2566
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมว่าที่ประชุมได้มีมติให้เริ่มเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่วันที่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคมนี้รวมระยะเวลา 45 วัน ผ่านช่องทางสาขาของ 3 ธนาคาร ได้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทย รวมถึงหน่วยงานท้องถิ่นอาทิองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.สำนักงานเขตของกทม.และช่องทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งหลังปิดรับลงทะเบียนในวันที่ 19 ตุลาคม 65 จะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติ โดยจะนำระบบ AI ที่เชื่อมโยงข้อมูลกับ 38 หน่วยงาน ในการช่วยตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งจะมีการจัดลงนามความร่วมมือกับ 38 หน่วยงานในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ ขณะเดียวกันจะเปิดให้ยื่นอุทธรณ์จนถึงสิ้นปี 65 และเริ่มใช้บัตรได้ภายในมกราคม 2566 ซึ่งการใช้สิทธิ์ในรอบนี้จะใช้ผ่านบัตรประชาชนเพียงใบเดียว และยกเลิกการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมทันที หลังบัตรประชาชนเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันแรก ทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ประมาณ 15-16 ล้านคน เพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีผู้ได้รับสิทธิ์อยู่ประมาณ 13 ล้านคน ขณะที่วงเงินในบัตรนั้นจะมีการพิจารณาอีกครั้งว่า จะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนซึ่งจะมีการพิจารณาจากภาวะเศรษฐกิจในขณะนั้นอีกครั้งนายสันติกล่าวอีกว่าสำหรับจุดรับลงทะเบียน จะมีการจ้างนักศึกษาจบใหม่ที่ยังไม่มีงานทำประจำหน่วย ลงทะเบียนตำบลละ 5 คน รวมทั้งหมด 30,000 คน โดยกำหนดอัตราค่าจ้าง ระดับปริญญาตรี 15,000 บาท ปวส 11,500 บาท และปวช 9,500 บาท ใช้งบการจ้างงานรวม 750 ล้านบาท รวมระยะเวลาการจ้างงาน 45 วัน และอบรม 6 วัน อัปเดตล่าสุดเคาะแล้วนะคะ วันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคม 2565